เกมจาก ทีโอที Stadium ครับคู่ 20 นาฬิกาที่เพิ่งจบลงไปเมื่อสักครู่ครับ ทีโอที เจอกับชัยนาท ทีโอที นำก่อน 1-0 ตั้งแต่ 6 นาทีแรกนะครับจากฟรีคิกของประกิตดีพร้อมครับ จังหวะยิงและบอลไปฉลับ ฝั่งชัยนาทแล้วก็เลยทำให้กฤษกรเกิดผลนั้น ผวากลับมาไม่ทัน
อาจจะต้องไปฝึกเคล็ดลับจาก ลูกเทนนิสหรือเปล่าครับที่บอกว่ามีการตีและกับพุ่งเซฟเหมือนที่ฟุตบอลโลกเขาทำกัน แหมมันฉลับเยอะเหลือเกินปีนี้
จนปัญญาครับลูกนี้ บอลเปลี่ยนทาง นำ 1-0 นะครับ ทีโอที บอลของชัยนาทครับสุมัญญาปุริสายนาที 13 ครับลากจี้เข้าหาประตูยิงติดเซฟวีระแล้วตัวซ้ำมาเร็วเหลือเกินครับยูสบาก้าครับตีเสมอได้
ลูกนี้ชมสุวรรณยานะครับสังเกตพอเข้ากรอบเมื่อไหร่ลากเข้าหาเสาแรกเลยนะครับแม่ตรงนี้ศูนย์หน้าที่ดีต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยแหละครับสังเกตครับแตะเข้าหาเสาแรกเลยครับไม่กลัวเลยยิงครับ
เจ้าตัวนี้กะปั่นให้เข้าเสาสองด้วยนะครับแต่บอลมันไม่ห่างตัวผู้รักษาประตูพอแต่ก็ดีพอครับที่จะให้เพื่อนเข้ามาตามซ้ำแล้วเป็นประตูได้
เกมเสมอกัน 1-1 ครับลูกเตะมุมของ ทีโอที เอสซี แล้วเกือบจะได้ขึ้นนำ 2-1 จากโคคิกูครับแปรตรงนี้แต่ว่าบอลไปชนคาน เซนเตอร์ของ ทีโอที ครับโคคิกู ความผิดพลาดของกฤตภพนะครับในช่วงต้นครึ่งหลังครับทำให้ชัยนาทขึ้นนำ 2-1 จากลักษณะคำรื่น
ลูกนี้นี่ฉลับขาผู้รักษาประตูด้วยนะครับเสาแรกแท้ๆนะครับสังเกตนะครับนั่น
น่าที่จะ เซฟได้เหมือนกันนะครับคุณเบียกุล
ใช่ครับตรงนี้ ปิดเสาหมดแล้วครับแต่แม่ขาขยับช้าฝนตกด้วยแล้วครับมันฉลับนะครับ ลักษณะคำลื่นนะครับ
ครับ นำ 2-1 ครับชัยนาทแล้วหลังจากนำ 2-1 ได้แป๊บเดียวพวกเขามาเหลือ 10 คนครับ เมื่อธีรชัยงามเจริญโดนใบเหลืองวันที่ 2 เป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไป
ชัดเจนนะฮะในจังหวะนี้
ครับ
คือเพื่อนเนี่ยหลุดไปแล้วแล้วมีสะกิดเล็กๆครับ
ทั้งๆที่มีคนซ้อนแล้วนะครับ
ก็เหลือ 10 คนครับหลังจากนั้นทีโอทีเร่ง แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ตีเสมอได้ครับจังหวะซัดไกลตัวนี้ของนพพลครับบอลหลุดกรอบ
สัญญาณไม่ค่อยดีช่วงนี้
นะ ฟรีคิกบ้างครับดูปริญญาพัฒมาปั่นครับโดนปัดทิ้งออกมาได้โดยกฤษกรเกิดผล ทีโอที เอสซี มาได้ประตูขึ้นนำ3-1นะครับยูสปาก้าเปิดมาตรงนี้แล้วโฉบมาโหม่งได้สวยงามเหลือเกินครับชิวอนพาวเวอร์นาที 67
เป็นชัยนาทครับขึ้นนำ 3-1
เป็นชนะนะครับขอไปชนะนำ 3-1
เหลือผู้เล่น10คนนะครับแต่ลูกนี้เป็นลูกที่ได้ลูกตั้งเตะเลยนะครับและมีโอกาสขึ้นมาของกองหลัง
ครับ
เนี่ยครับพอสกัดไม่ขาดแล้วก็ชัยนาทครับมีตัวเปิดแล้วเป็นคนนี้แหละครับพาวเวอร์ที่โขกเข้าไป
เสียดายครับลูกนี้กองหลังเสียดายลูกบอลขึ้นมาไม่ให้กะไม่ให้เสียแต่ไม่รอดครับ
เป็นบาก้านะฮะ แล้วก็เป็นพาวเวอร์ที่ซัดเข้าไป
บาก้าเป็นคนเปิดนะครับ ชัยนาทช่วงที่เหลือ10คนเนี่ยทำไปทำมาเล่นดีกว่าตอนมี11คนอีกนะครับ <laughs> โอ้เกือบจะมีโอกาสได้ 4-1 นะครับ แล้วเนี่ยลักษณะคำลื่นหลุดมาถ้า ปิดบัญชี 4-1 ก็
โอ้โห
จบเลยครับแต่ว่าลักษณะยิงบอลหลุดกรอบ ทีโอทีเมื่อไม่เสียประตูที่4พวกเขาก็เร่ง อย่างหนักโคเน่ได้ยิงครับติดเซฟติดบล็อกของวาเลรี่เฮียต
วันนี้โอกาสไม่เป็นใจให้กับ ทีโอทีเท่าไหร่นะครับ
ครับ แต่ทีโอทีก็ลุยอย่างหนักเลยครับแล้วก็เอาจนได้ครับบอลฉลับอีกแล้วครับ <laughs> ซ้ายของนพพลและบอลไปฉลับฝั่งชัยนาทเข้าไปครับไล่มา 2-3 ครับทีโอที
นิกิสกรเซ็งครับโดน2ฉลับเข้าไป <laughs> โอ้โห
ประมาณสัก10 นาทีครับให้ทีโอทีได้ตั้งหน้าตั้งตาบุกต่อ และทีโอทีกำลังเร่งอยู่ดีมาเหลือตัวผู้เล่น10 คน สุภกิจเนียมคงโดนเหลือง2นะครับ
เพิ่งเปลี่ยนตัวลงมาด้วยนะครับรู้สึก
เจ้าตัวเขายังจะชี้แจงผู้ตัดสินบอกว่าเขาก็พยายามจะเล่นที่บอลนะครับ
ก็ อาจจะไม่ได้เจตนาทำร้ายคู่ต่อสู้ครับแต่ว่าจังหวะมันก็อาจจะดูแล้วอันตรายบ้าง
ถึงช้ากว่านะครับ ก็เร่งหนักมากครับ ทีโอที เอสซี กงยงซอนนะครับ ไอ้ยิง สุดท้ายก็เป็น3แต้มของชัยนาทนะครับที่เอาชนะ ทีโอทีได้ 3-2